ชุดชั้นในใช้แล้วบริจาคที่ไหนได้บ้าง เตรียมแคปหน้าจอเก็บไว้กันเลยนะคะ ที่แรกก็คือมูลนิธิกระจกเงา ที่ที่ สอง มูลนิธิสวนแก้ว และที่ที่ สาม สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีบ้านพักฉุกเฉินดอนเมืองค่ะ สำหรับขั้นตอนการบริจาคชุดชั้นในใช้แล้วแต่ยังสภาพดีเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ซักให้สะอาดตากให้แห้ง จากนั้นก็แพ็คใส่กล่องค่ะ เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งให้เรียบร้อย ถ้าจะให้ดีวงเล็บมุมกล่องด้วยนะคะว่าบริจาคสิ่งของค่ะ นอกจากชุดชั้นในแล้วนะคะ ทั้ง สาม ที่นี้ยังรับบริจาคสิ่งของของเหลือใช้ทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า หนังสือ เสื้อผ้า และอื่นๆค่ะ ส่วนชุดชั้นในที่เสื่อมสภาพจนไม่สามารถบริจาคได้แล้วทุกยี่ห้อทุกสภาพทั้งของผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยนะคะ สามารถนำไปส่งได้ตลอดทั้งปีกับโครงการบราเก่าเราขอที่วาโก้ช็อปเคาน์เตอร์วาโก้ทั่วประเทศ แล้วก็โครงการ New Life Bra Cycle ที่เคาน์เตอร์ซาบีน่าทั่วประเทศ และทุกครั้งที่คุณโละบราให้กับซาบีน่านะคะซาบีน่าเขาจะบริจาคบราใหม่หนึ่งตัวให้กับมูลนิธิหรือองค์กรต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งทางวาโก้และซาบีน่านะคะ เขาจะนำขยะชุดชั้นในเหล่านี้ไปเผาทำลายอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม และกระบวนการกำจัดขยะนี้ยังจะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นพลังงานทดแทนอีกด้วยค่ะ